วันนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนไปออกฟอร์ดนะคะ ทุกคนมาอังกฤษต้องใส่แมสด้วยนะคะ อันตรายมากๆเลย You can sweep เพราะว่าอันนี้มันชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้มันชิ้นเล็กกว่านะคะ Look this Hogwarts. Look even though so beautiful. I should have come to study in Oxford instead of Assumption University of Thailand. Look at that building. Can you take picture for me?
สวัสดีค่ะทุกคน Good morning นะคะ วันนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนไปออกฟอร์ดนะคะ แดดแรงมากเลยทุกคนนี่นะคะ วิวจากที่บ้านนะคะแดดออกแต่ว่าค่อนข้างอากาศเย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม องศาอะไรประมาณนี้นะคะ จากลอนดอนไปออกฟอร์ดนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะแต่ว่าเราก็ต้องนั่งรถไฟนะคะ จากสถานีใกล้บ้านเราก็คือ Clapham Junction นะคะ ไปลงที่พาดิงตัน แล้วก็นั่งรถไฟจากพาดิงตันนะคะ ไปที่ออกฟอร์ด ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกจากบ้านแล้วเนาะ
เราต้องพกร่มไปด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้winter เนาะก็แบบคาดการณ์ไม่ได้อาจจะฝนตก ทุกคนมาอังกฤษต้องใส่แมสด้วยนะคะ อันตรายมากๆเลย เพราะว่าคนไม่ค่อยชอบใส่แมสกันที่นี่นะคะ คือบางคนเห็นว่าแบบไม่ค่อยใส่แมสเราก็จะไม่ใส่แมสอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะ มันผิดกฎหมายแล้วนะ เพราะว่าเขาสั่งให้ใส่แล้วนะคะ นี่นะคะคือเราสามารถ book ticket จากออนไลน์ หรือว่าเราจะมา book ที่สถานีรถไฟก็ได้นะคะ นี่นี่นะคะทุกคนเราต้องซื้อเป็น off peak นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่คนเขาไม่เดินทางกันมันก็จะถูกกว่าเนาะ ยี่สิบแปด พาวนะคะ ต่อ ticket road trip นะคะ ก็คือไปกลับ each one ก็คือ ยี่สิบแปด พาวนะคะ ต่อ each คือมันจะถูกกว่าเนาะถ้าไม่งั้นก็จะแบบหลักร้อยหรือแบบ ห้าสิบ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะไปออกฟอร์ดอยากประหยัดก็ไปช่วง weekday นะคะ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนาะ ถ้า weekend มันก็จะแพงกว่าเดิมนะ คือบัตรนี้นะคะ เราต้องไปหลังจากเก้าโมงยี่สิบแต่ว่าตอนกลับกับเวลาไหนก็ได้นะคะ คือถ้าใครนะคะไม่สะดวกที่จะ book ที่ตู้นะคะ อยากแบบมีคำถามอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ service นะคะ ก็คือมันจะมี service เนาะ ก็คือสามารถเดินเข้าไปถามแล้วก็ให้เขากดจองให้จ่ายเงินกับเขาได้เลยนะคะอืมโอ้ สถานีค่อนข้างใหญ่
We can sit anywhere, I think.
ทุกคนคะ คือถ้ามาอังกฤษนะคะ ต้องมีบัตรเครดิต บัตรเดบิต คือจริงๆ ทุกคนก็มีแหละ แต่หมายถึงว่า เขาไม่ใช้ cash เลยนะทุกคน คือถ้าบางคนแบบ จะเอาเงินมาแลกแบบหรือว่าแลกเงินมาอย่างเงี้ย เขาจะไม่ค่อย accept นะคะ ก็คือแบบว่า เขาจะเขาจะแบบขอแต่บัตรเครดิตอะอย่างเวลาเราจะจ่ายอ่าจะจ่ายเป็น cash ใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบว่าบางร้านเขาก็รับนะ แต่ว่าเขาจะพูดว่า อ๋อไม่มี change แบบไม่มีเงินทอนอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาจะคอยแบบขอให้เราจ่ายเป็นบัตรตลอดเวลา ซึ่งทุกคนต้องเตรียมเตรียมนิดนึงนะ คือถ้า cash อะไม่มีเลยอะไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ไม่มีบัตรเครดิตหรือแบบไม่มีบัตรเดบิตอะ คือไม่ได้แน่นอน เพราะว่าแบบคือเขาไม่เอา cash เลยอะแต่ว่านั่นแหละทุกคนก็ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ คือถ้าจะแลกเงินมาอังกฤษนะ ไม่ต้องแลกมาเยอะนะคะ คือติดตัวเผื่อฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยได้นะ แต่ว่าแบบจริงๆก็ไม่จำเป็นนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ออกฟอร์ดแล้วนะคะทุกคน ฝนตกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าแดดออกคือตั้งแต่เช้าจริงๆอะเช็ค weather วันนี้ว่าแบบเออ cloudy แต่ว่าไม่ได้ฝนตก แต่ก็คือโชคดีมาก ตอนนี้แดดออกนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ stay all day ไหมนะคะ ก็ เดี๋ยวรอดูนะทุกคน ตอนนี้แดดสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาอะไรทานก่อนเนาะ เพราะว่าจะเที่ยงแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ คือไม่ได้มีแบบว่า specific restaurant ที่จะแบบที่จะไปนะ คือจริงๆอ่ะเช็คไว้แล้วว่าเออ best restaurant อะไรเงี้ย in Oxford แต่ว่าค่อนข้างไกลนะคะ แบบต้องต้อง take bus หรืออะไรเงี้ย ซึ่งมิว plan มาที่นี่ไม่ได้แบบอยากจะแบบ take bus กะว่าแค่จะมาแบบเดินใน city ก็คือพอเราลงจากสถานีรถไฟเนาะทุกคนก็จะแบบ มุ่งหน้าไปทางเดียวกันหมดเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะเดินไปที่ Oxford City เนาะก็คือต้องเดินประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตอนแรกว่าจะไปหาอะไรทานที่ Cover Market แต่ว่าทีเนี้ยเหมือนแบบระหว่างทางก็เดินมาเจอร้าน Wings and Pen พอดี ร้านมันน่ารักมากเลยทุกคน มันแบบสะดุดตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็เลยเหมือนแบบเออลองดู Google Review นะคะ ก็แบบเอ้ยรีวิวดี เขาบอกว่า Fish and Chip ที่นี่อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตั้งใจจะมากิน Fish and Chip อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเออเดินเข้ามา เป็นร้านอาหาร British นะคะ ก็คือแบบเป็น British food นะคะ พวกแบบ Fish and Chip อะไรต่างๆนะคะ วันนี้นะคะมิวก็สั่งอ่
Fish and Chip นะคะ คือมิ้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ fish เท่าไหร่ แต่ว่ามา ยู เค นะคะ ก็ต้องกิน Fish and Chip นะคะ ซึ่งถ้าอยู่ที่บ้านมิวก็จะไม่ค่อยกิน แต่ว่าแบบเออไหนๆก็ออกมาข้างนอกแล้วมาออกฟอร์ดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรก็เป็น Fish and Chip แล้วกันนะ ธรรมดา simple simple นะคะ แต่ว่า Fish and Chip เป็นแบบ British local มากเลยนะคะ ก็คือเหมือนแบบถ้ามา ยู เค ก็ต้องกิน Fish and Chip นะคะ พอเดี๋ยว lunch เสร็จนะคะ เราจะไปอ่าเดินรอบๆ city เนาะ แล้วก็จะไป Clover Market ตอนแรกอะมิวอยากไป Library ด้วยของ Oxford นะคะ ของ Oxford University แต่ว่าเขาปิดนะคะ ปิดถึงวันที่ สี่ มกรานะคะ เลยอดนะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็จริงๆอยากไปที่ Oxford Hall ด้วยนะคะ อันนั้นก็ปิดเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบ โอ๊ย อะไรอย่างเงี้ย คือมันโควิดด้วยแหละทุกคน ตอนนี้คือมันค่อนข้างแบบ complicated นิดนึงนะคะ คือแบบมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วอะเนาะ เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องยอมรับอะ ก็คือแบบแค่ได้เห็น Oxford University ก็ดีใจแล้วนะคะ แล้วก็ College รอบๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีโอกาสรอบหน้าก็มาใหม่ เพราะว่ามา ยู เค ทุกปีอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมาก
Yes, thanks.
Thank you.
Just for the cutlery?
Yeah, I'm just gonna grab you some.
Oh yeah, thanks.
Thank you so much. You can sweep. เพราะว่าอันนี้มันชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้มันชิ้นเล็กกว่านะคะ
Mm.
ก็เลยต้องเปลี่ยนกัน อู้ look I don't think I can finish that one นะ
<laughs> You think so?
Do you guys need anything else?
Oh no, perfect.
No, thank you.
Cheers.
Wow. Kylie is really hot. Look. Look. Wow. Mm. Mm.
อร่อย
อร่อย
Mm.
Mm. So you like fish and chip?
Yeah, อร่อย
Yeah, it was really good, but I could not finish it because it's too big. เดี๋ยวเราก็อาจจะไปเดินรอบๆ city นะคะตอนนี้อือ
เล็ก
รอบๆ it mean around.
วันนี้เล็กๆอือฮึ
I want the chocolate this.
Mm-hmm.
Really interesting. Wow, look.
Ah, here, look. Right here. Here,
Wow, the Buddha books. Look, this Hogwarts. And look, it's Gryffindor.
Mm-hmm.
It's, look, Gryffindor. Which one? Which house you want? Mm. twenty-nine pound. นี่นะคะทุกคน Welcome to the Clover Market Oxford. คือมีทุกอย่างเลยนะคะทุกคนมีแบบ accessory ด้วย เสื้อผ้าชุดว่ายน้ำต่างๆ อืม โอ้แต่มี the sock Clover Market นะคะ เป็นคล้ายๆ market บ้านเราอ่ะที่แบบขายอาหารขายแบบของสดผลไม้ Yeah. So beautiful. So beautiful.
Happy day.
Yes, I'm so happy. Uh, look.
Mm-hmm.
I'm so happy about the weather here. Like we
No, the weather today, not here.
yeah, true. You know what? Every time we go somewhere, the weather always nice. Always.
We are home.
Yeah ทุกครั้งที่ไปเที่ยวที่ไหนออกทริปที่ไหนนะทุกคนดูดิ ทั้งที่แบบช่วงนี้เป็น winter นะคะ มันจะแบบ มันจะทั้งฝนทั้งหิมะ ทั้ง cloudy อะไรต่างๆ ตรงนี้คือ Christ Church นะคะ ก็คือถ้าจะเข้าไปข้างในนะคะ ก็ต้องเนี่ยไปจ่ายเงินนะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในได้นะคะ เราไม่ได้ interested นะคะ ก็เราจะไม่เข้าไปนะคะ ถ้าใครสนใจก็มานะคะ ตรงนั้นนะคะเป็น Merton College นะคะ ว้าว ปกติเขาจะเดินกันข้างนอกนะคะ แต่ว่าเราสองคนเข้ามาเดินข้างในเนาะ ถนนก็จะแบบขรุขระแล้วก็น้ำขังเพราะว่าฝนตกนะ ว้าว เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆกันนะคะ สวยมากทุกคน บางคนก็มาถ่ายรูปกันนะคะ คือดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมี tourist เนาะ ก็อย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงโควิดนะคะ คือคนก็จะค่อนข้างน้อยเนาะ คือไม่ค่อยมีคนนะคะ คือตรงนี้ทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า university ทั้งหมดเลยเนาะ college อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็น library นะคะ แต่ว่าเข้าไปไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันปิดนะคะ คือเสียใจมากเลยนะคะทุกคนที่ที่ library ปิด คือตอนแรกตั้งใจจะมานะ แต่ว่าเขาปิดถึงวันที่สี่นะคะ สี่ January เนาะ <laughs> เสียใจ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่
University.
ว้าว ตรงนี้คือ Oxford University นะคะ คือถ้าดูในแมปมันจะเป็นแบบว่า ตรงนี้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบ คือเขาจะมีกี่ตึก แล้วก็ตรงนี้เป็น library นะคะ ว้าว สวยกว่า เอ แบค อีกอะ Look at that building.
So beautiful. Can you take picture for me? เราจะไปถ่ายรูปกับตรง that building นะคะ So now we are going back home.
ใช่ครับ
Yes. โอเค ตอนนี้นะคะก็visit แบบเกือบทั่วแล้วนะคะ คือมีหลายอย่างที่ปิดเนาะ อย่างที่บอก อย่างเช่น Library Oxford Hall อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียใจนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่ารอบหน้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้ก็จะ เดินไปขึ้นรถไฟนะคะที่เรามา
Going back to London Paddington.
แล้วก็กลับไปที่ลอนดอนนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน พาทุกคนมาทัวร์ออกฟอร์ดนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปดูคลิปที่แล้วของมิวด้วยนะคะ Can you say bye bye?
Bye bye.
Bye bye to me.
Bye bye คุณมี่ Bye bye ทุกคน
Bye bye ทุกคน <laughs> Bye bye ค่ะ